สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับยายนุชพาแซ่บคือเก่าจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ได้ <laughs> เกาเหลาพี่น้องมื้อนี้บ่เน้นเส้น <laughs> มื้อนี้กินเกาเหลาเนาะจ้าเนาะเกาเหลากับผัก อยากซดร้อนๆไหมพี่น้องว่ามันส่วงเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อจ้าเด้อมาจวดๆนำยายนุชมื้อนี้บ่เน้นเส้นจ้าเสียงก็บ่ค่อยมี <laughs> เสียงก็บ่ทันได้กลับมาปานใดที่แรกว่าจะไปเบิ่งก๋วยเตี๋ยวแล้วก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบ่ทันแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะพี่น้องได้ไปเห็นรถขายก๋วยเตี๋ยวหมูไปซื้อเกาเหลา <laughs> เพิ่นอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยบ่ได้กินโดนแล้วบ่สำบายกินหยังก็แซ่บคือเก่า <laughs> อืมว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเลยพี่น้องกับบักพริกจีหาหามันส่วงอะนะเพิ่นไปเฮ็ดทันแล้วซะเปิดร้านทันแล้วเอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อ กินเกาเหลามื้อนี้เน้นผักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> รับต้นหอมให้มันจวดๆ กินบ่สุภาพแนวใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้เป็นความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปซีเรียสอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ้าปากกว้างตาตีตาเหลือกก็อย่าไปซีเรียสเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คำน้อยคำใหญ่ก็ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะจ้ะเนาะ ฟังแต่คำว่าโชว์โลดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> การตลาดของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ยายนุชนี่บอกตลอดเด้ผู้ใดอยากมาเฮ็ด YouTube นำนี่ ต้องใจหนักแน่นเด้ ต้องสู้กับคอมเมนต์ให้ได้บ่แม่นว่า <laughs> คอมเมนต์บางคอมเมนต์เพิ่นก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะคนเราร้อยพ่อพันแม่ ผู้ลางคนก็คอมเมนต์เอาม่วนเอาฮา ผู้ลางคนก็คอมเมนต์ บ่ได้คิดฮอดหัวอกผู้ใด <laughs> อืม ยอกแล้วบัดพี่น้อง ส่วงเลย ยายนุชสิบอกตลอดเลยผู้ใดที่เพิ่นสิเข้ามาเฮ็ดคอมเฮ็ด YouTube นำบอกเจ้าต้องใจหนักแน่นเด้ซั้นน่ะว่า บ่ให้เขวกับคอมเมนต์ <laughs> บางคอมเมนต์เพิ่นก็ให้กำลังใจเราดีดี อ่านแล้วก็ใจฟู บางคอมเมนต์ก็ อ่านแล้วก็หดห่อห่อเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่สิคอมเมนต์มา อืม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนุชนำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แต่ว่าการเป็น YouTube นั่นเพิ่นก็ เราก็เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดอยากเห็นคอมเมนต์ที่แบบ ตัดกำลังเจ้าของเนาะ อยากเห็นแต่คอมเมนต์ที่แบบว่า เอ้ย อ่านแล้วมันใจฟู อ่านแล้วมีกำลังใจเฮ็ดต่อเนาะ เอาบ่มีกำลังใจเฮ็ดต่อก็เซาเฮ็ด ผู้ลางคนเพิ่นว่า เอ้าบ่แม่น มันคนละแบบ มันคนละอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อืมเหี่ยวหยอกเหี่ยวยางพี่น้อง คันว่าเพิ่นกินบ่ดีบ่งามก็บ่มักก็บ่ต้องไปเบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เลื่อนผ่านไปเนาะบ่ต้องไปคอมเมนต์ให้เพิ่น เสียอกเสียใจ <laughs> สำหรับคลิปนี้ยายนุชก็ขอตัวก่อนจ้าพี่น้องจ้าอิ่มแล้วจ้าหมดเกลี้ยงบ่เกลี้ยงหรอกเดี๋ยว สองสามตอน <laughs> มันเป็นกระดูกซื่อๆจ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุชด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง